เพียงอยากจะรู้ ยามไกลเธอเคยคิดถึงฉันหรือเปล่าในยามเหงา เธอเคยมองหากันหรือไม่ในความฝัน เธอจะมองเห็นกันเป็นเช่นไรได้ยินไหม ได้ยินเสียงคนไกลฝากใจมาทวงถาม วันเก่าๆนั้นลืมไปหรือยังในความหลัง
ข้อสอบ o-net ปี 49 ข้อ 15 ความน่าจะเป็นที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาล จะออกเลขทั้งสองหลักเป็นเลขเดียวกันเท่ากับเท่าใด เราก็จะมาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะ จากโจทย์เราก็จะเห็นได้ว่า มีรางวัลเลขท้ายอยู่ 2 ตัว ซึ่งหลักที่ 1 นะคะก็คือ0ถึง9ดังนั้นได้อยู่ 10 จำนวน เนื่องจากงานยังไม่เสร็จ เราก็จะนำไปคูณ หลักที่ 2 ก็คือ0ถึง9ได้ 10 จำนวนเช่นเดียวกัน ก็จะเท่ากับ 100 เพราะฉะนั้นค่า NS ของเรา ก็จะมีค่าเท่ากับ 100 ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาค่า NE ค่า NE ของเราก็จะหาได้จากจำนวนรางวัลเลขท้าย 2 ตัวเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะออกเลขทั้งสองหลักเป็นเลขเดียวกัน จากหลักที่ 1 เราก็จะได้0ถึง9ก็คือ 10 กรณี เนื่องจากงานยังไม่เสร็จนะคะ เราก็จะนำไปคูณ ซึ่งหลักที่ 2 ก็คือเป็นเลขที่ซ้ำกัน ซึ่งเราก็จะได้ว่าถ้าหลักที่ 1 เป็น 1 หลักที่ 2 ก็ต้องเป็น 1 หลักที่ 1 เป็น 2 หลักที่ 2 ก็ต้องเป็น 2 ซึ่งเราก็จะได้อยู่ 1 กรณี เพราะฉะนั้นค่า NE ของเราก็จะเท่ากับ 10 จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปแทนในสูตร สูตรก็คือ PE เท่ากับ NE ส่วน NS NE ของเราก็คือ 10 NS ก็คือ 100 เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ 0.1
ยามเธอเรียกหาฉันจะเดินทางทันใด แม้ว่าแสนไกลเธอเป็นเธอฉันยอมทิ้งทุกอย่าง ไม่ต้องขอ ฉันจะไปถึงแม้ไม่มี